Kamen Rider ซาซวอสหรือคามิชิโร่ซึรุงิเด็กหนุ่มผู้กวาดแกว่งของดาบพระผู้เป็นเจ้าวันหนึ่งในขณะที่เขากับพี่สาวได้เข้าไปวิ่งเล่นที่สวนดอกไม้อยู่นั้นซึรุงิและพี่สาวก็ได้พบกับสกอร์เปียนเวิร์มซึ่งไอ้เจ้าสกอร์เปียนเวิร์มตัวนี้ก็ได้เข้ามาทำร้ายพี่สาวของซึรุงิจึงเป็นเหตุให้พี่สาวของซึรุงิเสียชีวิตลงทันทีซึ่งในตอนนั้นซึรุงิก็ตัดสินใจสาบานเอาไว้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่เพื่อล้างแค้นเพื่อพี่สาวและกำจัดเวิร์มในโลกให้หมดทุกตัวซึ่งปรากฏแล้วความจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับโดยในวันที่ซึรุงิและพี่สาวถูกเวิร์มสกอร์เปียนทำร้ายตัวซึรุงิก็ได้ตายไปพร้อมกับพี่สาวด้วยซึ่งคนที่ฆ่าก็คือเวิร์มสกอร์เปียนนั่นเองและจากนั้นเวิร์มสกอร์เปียนก็ได้แปลงร่างตัวเป็นซึรุงิแต่ด้วยความรักที่คุณปู่มอบให้แก่ซึรุงิจึงทำให้เวิร์มสกอร์เปียนสูญเสียความทรงจำแล้วก็ลืมว่าตัวเองเนี่ยเป็นเวิร์มนั่นเองแล้วเขาก็ใช้ชีวิตต่อมาโดยคิดว่าเขาเนี่ยเป็นซึรุงิตัวจริงนะครับ
ไม่เข้าใจเรื่องยังไงอ่ะ ก็แปลว่าในโลกนี้ไม่มีกฎหมายข้อไหนที่จะบังคับฉันได้ยังไง เวิร์ม โชคดีจริง เท่านี้งานจะได้เสร็จเร็ว แปลงร่าง ฉันช่วยนายเองรีบหนีไปซะ แปลงร่าง
ไม่น่าหรอก แต่ฉันไม่จำเป็นต้องให้นายมาช่วยหรอกนะ แปลงร่าง
นายคือ
ที่จะทำอะไร
ฉันจัดการเองไม่ต้องมายุ่ง แก๊สออฟ ยา แปลงร่าง แคสออฟ ไรเดอร์สแลป ล็อกอัพ ยา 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 ฉันบอกแล้วไง ว่าอย่ามายุ่งกับเวิร์ม เวิร์มทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน แปลงร่างนี่ ฉันบอกแล้วไง ว่าเวิร์มทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน แปลงร่าง เฮ้ยเฮ้ย แคสออฟ Cast off ความสงสาร คือการเหยียดหยามที่รุนแรงที่สุด แปลงร่าง
หมอนี่นี่เรื่องมากจริง แปลงร่าง
อย่า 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 อย่า
Cast off
Cast off ปู่เคยพูดเอาไว้ การกระทำที่สูงส่ง ก็ต้องตอบแทนด้วยการกระทำที่สูงส่ง ถึงจะสมกับเป็น นอนเนื้อคติยะ แปลงร่าง กะเกะกะนะ Cast off เวิร์มนะ แปลงร่าง ยะ ยะ จะให้อภัยเวิร์มไม่ได้ ไม่มีทาง แปลงร่าง เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยได้เวลาตอบแทนมิตรภาพที่สูงส่งของนายแล้วเอาละ แปลงร่าง ยะเฮ้ยยะ Cast off เรื่องการก็แคมเนี่ยเธอก็เป็นหนึ่งไม่มีสองเหมือนกันนะ แปลงร่าง ฉันจะกำจัดเวิร์มทั้งหมด แปลงร่าง ฉันจะปกป้องมิสกิเอง คิดจะปกป้องยังไงล่ะ ฉันจะ ยอมสละทุกอย่างของตัวเอง เข้าไปจำ formation A ปกป้องมิสกิ แปลงร่าง วันนี้ฉันไม่แพ้หรอก เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดของฉัน แปลงร่าง